ไอลิงตัวเนี้ยเป็นลิงที่ฉลาดมาก
ฉลาดแค่ไหน เราให้พูดครับดิ
บอกสวัสดีครับ เป็นลิงฉลาดมาก
อันนี้ลิงอะไรพี่เชน
เอ่อเล red tail
red tail หาง แดง
red tail
เฮ้ยนู่นก็ red tail ใช่ไหม red tail หมดเลยปะ
เออคิดเออน่าจะใช่ใช่ครับ
ทำไมบางตัวมันแดงไม่แดงอ่ะ
คลิปที่สอง
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันจตุจักรอีกแล้วนะครับเราจะมาอัปเดต
เฮ้ยวันนี้วันนี้มีตลาดปลาด้วยนะ
ใช่วันนี้ตลาดปลา
จะไปเดินดูตลาดปลาไหม
วันพุธ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูจริงๆกำลังเก็บเลยเนี่ยเขากำลังเก็บเลยตลาดปลาเมื่อกี้
มันจะสี่โมงแล้วไง
อืมเมื่อกี้จะพูดอะไรพี่เย็น
ฮะปกไอเนี้ยฟิชโชผมชอบมากเลย
จะพูดว่า อ๋ออร่อยใช่ไหม
เอออร่อยดีมันเออมันยิ่งรสส้มป้าถุย
ที่ขายในเซเว่นน่ะเหรอ ปลาเส้นอ่ะ
ไม่อันเนี้ยมันเลี้ยงมันแต่ว่า บทจะตายมันก็ตายง่ายอ่ะเป็นเพราะอะไรวะพี่นนท์
โอ้โหผมไม่ได้ดูตรงนั้นผมตอบไม่ได้ แต่ทีผมเลี้ยงผมก็เลี้ยงไม่ตายนะใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เปล่า ต้องถามพี่พี่โชคมันต้องใส่เกลือหน่อยไหมฮะ มันเป็นน้ำก่อยปะ เออ
โถตอนซื้อไม่มีใครบอกอ่ะ
ก็ไม่ถามอ่ะ
<laughs>
มันต้องใส่เกลือหน่อยนึง
อืม
แล้วพี่เชียร์อะไรมันกินอาร์ทิเมีย
เออเอาหนอนหนอนหยองแยงหยองแยง
หนอนแดง ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เจ๊ตือเดี๋ยวเจ๊ตือเขาว่าหรอล้อเลียนเขาว่าเปล่า
ถ้าไม่พูดเขาก็ไม่ได้ว่านะเออ ถ้าไม่พูดเขาก็ไม่ได้โยงอะไรนะ น่ารักเขาสอน
น่ารักแล้วฟิโชอ่ะชอบ
อืมเอ๊ะเดี๋ยววัน
ไปเลี้ยงในบ่อได้ไหมฟิโช
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละ
เลี้ยงลงกับเต่าได้ไหม
ฮะไม่ได้ไม่ได้
เต่า
นี่พูดถึงเต่าเต่าก็มานะครับ
ไม่ไม่เต่าเต่าเต่าน้ำอ่ะ
อ๋อ ไม่คือเราเรามันต้องปรับน้ำอ่ะ ให้มันเข้ากับพวกนี้ให้มันเป็นน้ำก่อยอ่ะซึ่งสัตว์บางชนิดมันรวมกันไม่ได้พี่เชน
อ๋อ อ๋อ
เออมันก็เลยแบบต้องเลี้ยงแยกจะดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันนกอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ อ่า ไหนอ่ะ
มันคือไก่ไง
สายฟ้า น่าจะนะ สายฟ้า สายฟ้าตัวละพันสี่
แล้วแล้วไอ้เขียวนั่นน่ะนกแก้วธรรมดา
ขอดูก่อน อ่าลิงเน็ก ลิงเน็ก คอแหวนนะ เลิฟเวิร์ดอันนี้อันนี้บูโก
อ๋อ อ๋อรู้ละ
อันนี้บูโก
เห็นเห็นกันอยู่
นกยูง แมวเบงกอสี่พันเฮ้ยเบงกอสวยนะ เออเบงกอสวย โคตรเท่เลย
เนี่ยเราเราจะมาดูกระต่ายกับอะไรนะ
อยากเดินดูร้านกระต่ายตอนนี้กำลังบ้ากระต่ายตั้งแต่พี่โจ๊กให้มาเนี่ยแบบ
กระต่าย เราเราจะมาดู
รู้ยังชื่ออะไร
กระต่ายกับนกแต่ก็
รู้ยังชื่ออะไรกระต่าย
ตั้งชื่อเหรอ
โอ้โห
ชื่อโอ้โห
ใช่ รู้ไหมทำไม ผมบอกพี่โจ๊กเวลาผมได้สัตว์จากใครอะผมจะให้เจ้าของคนให้อะตั้งชื่อให้
แล้วพี่โจ๊กตั้ง
พี่โจ๊กตั้งให้หน่อยพี่โจ๊กบอกโอ้โห เลย <laughs> ตั้งชื่อ
เลยตั้งชื่อนั้นเลย
เออ
โอ้เป็นคนที่
ปุ๊บปั๊บเลย
บทจะคิดอะไรก็เหมือนจะคิดอะไรนะบทไม่คิดอะไรก็ไม่คิดอะไรจริงๆ
เออ นั่นแหละ พี่บินยังตั้งชื่อปลาช่อนเลยเฮ้ยพี่เจนยังไม่ได้ตั้งชื่อให้ผมนะ
อ่า โอ้
ตัวอะไรบ้างอ้าวโอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหหมายความว่า
เห็นไหม
มันหลายตัวนะอันไหนมั่งวะ
ทำไมทุกคนวะเวลาถามเนี่ยต้องตั้งชื่อโอ้โหทุกตัวเลย
ไม่ไม่มันมันทั้ง มันกี่ตัวหลายตัวเลย
เออ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังผมมีคำถามปั๊บคำที่ออกจากพี่เจนมาปุ๊บผมเอาชื่อนั้นเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ย
เออเออได้เฮ้ยเออเรียกง่ายนะเฮ้ยกินข้าวแหม
ชื่อเฮ้ย
ได้อยู่ น้องของหยอกนี่ก็เป็นร้านที่เรามาซื้อกันนะครับ โหเพียบเลย
กำลังดูอยู่ไอ้ทอร์โคมันมีร้านไหนมีมั่ง
เมื่อก่อนอ๋อเมื่อก่อนโอ้โหยุคยุคสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะร้าน ร้านร้านตรงหัวมุมเนี้ยมีขายแต่อันนี้เขาไปแล้ว จำชื่อร้านไม่ได้อ่ะชื่อเขาชื่อบอยหรือชื่ออะไรไม่รู้นะพี่บอยหรืออะไรไม่รู้นะ
อ่า
สมัยก่อนเลยนะสิบกว่าปีนะสิบห้าปีได้อยู่มุมเนี้ย ที่มีนกแก้วอยู่ข้างหน้า
สิบกว่าปีที่แล้ว
สิบห้า
ถามว่าตอนเนี้ย มีใครขายบ้างทอร์โค
ตอนนี้ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้
ใครใครใครเคยเห็นน่ะคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
ทอร์โคในสวนจตุจักรอยู่ตรงไหน
พอเวลามาจตุจักรนะครับก็จะอดนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้นะจริงๆก็
เออเนี่ยไฟไหม้ตรงนี้พอดีเลย
ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ปิดประตูปรับปรุงเดี๋ยวข้ามถนนหน่อยเพชรวิลล่าวิลล่ากับวิลเลจแตกต่างกันยังไง
วิลล่าวิลเลจ วิลล่า วิลล่าก็เหมือนแบบ ที่ที่เออประมาณที่เดียวแต่วิลเลจมันคือ
พูลวิลล่า กว้าง
หมู่บ้านอะ
อ๋อ เออ เฮ้ยทรงสูงก็เท่แล้วเนี่ย
วันนี้แม่พาอยู่ไหมเนี่ย
นี่เรามาดู อันนี้ตัวอะไรพี่เชน
เออ ไอเนี่ย
อ่า อ่าอ่าห้ามถามด้วย
อะไรวะ อ่าควาติ
นั่นน่ะ มันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะ
น่ารักมากแต่ว่ามันเบื่อตรงที่มันไซส์ใหญ่แค่นั้นเอง
มันกอดอุ่นนะ
แต่มันตัวใหญ่อะ
อะไรที่มันตัวใหญ่มันกอดอุ่นนะใช่ไหม
อืม
พี่เชนไม่ชอบอ่ะ
ชอบเขาใหญ่ๆชอบ
น่ารักมีแคทก็น่ารักมีแคทเห็นแล้วเขาเลี้ยงกันแล้วแบบว่าวิ่งตามกันเลยนะ เออวิ่งตามเจ้าของเลย ยังมีอีกหลายร้านที่เราจะต้องมา
แต่ควาติน่ารักนะ
อัปเดตผมอยากเลี้ยงมากถ้ามีโอกาสผมจะเลี้ยงบอกเลย
ควาติน่าน่ารักมากน่ารักจริงๆ
เฮ้ยนกฟินอยู่ในกล่องอะคริลิก มันก็น่ารักอยู่นะ
เออนะ
เป็นไม่น่ารักนะ
อ่ะอันนี้พี่นนท์พี่นนท์มียังนกเป็น
มีหมดแล้ว เมื่อก่อนเพาะส่งจตุจักรด้วย ฟินเจ็ดสีอะมันเป็นนกที่แบบผมชอบมากนะเพราะว่าสีมันเยอะมากแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้าน อันนี้เป็นซีบ้าซีบ้าฟิน
ก็มัน ก็มันบอกอยู่ว่าเจ็ดสี
ใช่ ไม่คือเจ็ดสีแล้วแต่ละตัวสีมันไม่เหมือนกัน
เออแบบ
เออ
คอกหนึ่งออกมานี่ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน แต่ตัวผู้ส่วนมากนะพี่เชนสีมันจะนี่คือตัวผู้นี่คือตัวผู้ ไอ้ตัวเมียจะเป็นอย่างเงี้ย สีแบบสีอาจจะไม่สวยหน่อยซีบ้าก็เป็นนกที่ถูกนะ ซีบ้าก็ตัวร้อยกว่าบาท
ไม่มีเสียงด้วยใช่ไหมน้องผมเนี่ย
นิดเดียว เฮ้ยน่ารัก อยู่ในตู้อะคริลิกน่ารัก เนี่ยดูเขาจัดอันนี้กรงหนู เออนี่ดูนะข้างบน แต่เลี้ยงงี้บอกก่อนว่าแนะนำอันวันนี้อากาศดีต้องห้องแอร์จะดีมาก
ถ้าร้อนเรียบร้อยเลย
โอ้โหถ้าหน้าร้อนมันมันมันอบอ้าวเกินไปนี่ chipmunk นะ
chipmunk เอออันนี้ก็น่ารัก
Chipmunk chipmunk น่ารักอยู่
ไออันนี้นกอะไรนะเขาเรียกว่านกอะไรนะไอ
นกคุ้ม
เออนกคุ้งนกคุ้ง
นกคุ้มอันนี้ลูกๆ
ก่อนหน้านี้ฮิตกันมากเลยนะนกคุ้งเนี่ย
ที่บ้านก็เลี้ยง ที่บ้านเลี้ยงเพียบ
มาจัดตู้
เออเฮ้ยจัดนี้แนวนี้แบบน่าเลี้ยงเลย น่าเลี้ยงขึ้นมาทันทีนะครับ
เพิ่งคิดออกไหนๆก็ไหนๆละ
อ่า
เดี๋ยววันนี้พาไปดูลิงไปไหม
ที่ไหน
เดี๋ยวพาไป
ที่ไหน
ร้านเปิดใหม่
อ่าเปิดใหม่แล้วอยู่แถวแถวนี้เปล่า
แถวๆเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู
Prairie dog meerkat เต่า sulcata โหเต่า sulcata เพียบเลยนะครับ นี่อยากเลี้ยง meerkat อีกเดี๋ยวจะเลี้ยงเดี๋ยวจะเลี้ยงเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แป๊บหนึ่ง
Meerkat
เดี๋ยวจะเลี้ยง เฮ้ยเวลาอากาศดีๆมันก็น่าเดินแหละ
อืมมันไม่ร้อนอะช่วงเนี้ย
ใช่โอ้นี่บาซิลิสตัวใหญ่
ไม่ใช่ basilisk
ฮะ
serphin
เออ serphin พูดผิด
serphin อันนั้น serphin ตัวใหญ่
เซฟินโคตรเท่นะตัวใหญ่
แต่ต้อง serphin เราต้องดูถ้าไปตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
บางทีมันมันมัน วิ่งวิ่งวิ่งชนกรงปากเปิดพังหมด
อืม ต้อง train
เออต้องดูหน่อย ถ้าเอาตัวที่มันแบบวิ่งวิ่งไปอ่ะไม่เหมาะ สงสารมันเนี่ย
แล้วจะรู้ได้ไง
ก็ก็ต้องลองจับดูว่า
อ่าต้องลองจับ
ด้านนี้
ด้านไหนครับ
ไปดูร้านไปดูลิงไง
อ่าไปดูลิงไปดูลิง
กระต่ายกระต่ายก็อยู่นู่นฮะ
กระต่ายก็อยู่โซนหลังๆครับ ตัวถ้าไม่เกินร้อยเดี๋ยวซื้อเลย
กระต่ายตัวละร้อย <laughs> พูดไปแฮมสเตอร์ไปได้
เออ ฮัลโหล
เฮ้ยใครคือเจ้าของร้าน เจ้าของร้านมาเคลียร์หน่อย <laughs> อันนี้ที่เปิดใหม่
อะไร อ่า
นี่มาดูเลย
ป๊าด
ไอลิงตัวเนี้ยเป็นลิงที่ฉลาดมาก
ฉลาดแค่ไหน เราให้พูดครับสิ
บอกสวัสดีครับ เป็นลิงฉลาดมาก
อันนี้ลิงอะไรพี่เชน
เอ่อเล red tail
red tail หาง แดง
red tail
เฮ้ยนู่นก็ red tail ใช่ไหม red tail หมด เลยปะ
red tail monkey เออนั่นแหละใช่ใช่
ทำไมบางตัวมันแดงไม่แดงอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
ก็แดงมากแดงน้อยมันก็
และที่เราไปดูที่ลานานะลิงอะไร
เขาเรียกโมนาแต่มันเหมือนมากเลยนะ
ใช่ คือตระกูลหน้าเนี้ยคล้ายๆเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ตัวนู้นดูดิหน้าคนละอย่างกันเลยพี่เชน
ผมก็เลยสับสนไงผมก็เลยสับสนมากเลยตอนเนี้ย ไอเนี้ยไอเนี้ย red tail แต่อันเนี้ยอันนี้เขาก็บอกว่า red tail นะ
มันมี red hand ไหม
red hand นี่ไง
อ่า
red red hand อยู่ไหน
นี่ red hand เดี๋ยวปิดก่อน
มีแอลกอฮอล์ป่ะ
ทำไมจะดื่ม
เอามาเช็ดเช็ดมือหน่อย เอามาหน่อย
อ่ะอยู่ข้างนอก อ่า โหนี่เป็นตู้น้องลิงอุ้ยมีลิงกระรอก
ใช่ลิงกระรอก
อุ้ยอย่างก็เอเลี่ยนเลยหัว
เออเอเลี่ยนเอเลี่ยนมากเลย
ผมชอบนะมือมันนิ่มมากเลย
ไม่มีอยากสเปรย์เหรอ ไม่อยากสเปรย์เหรอ
อ่ะล้างหน้า
เนี่ยเล่นเนี่ยเล่นแล้วกูก็ชอบทำตามเนี่ย
อุ้ยนี่มีตู้กบเหรอตู้กบต้องมีตุ๊กตาอันนี้เราตกกกตุ๊กตาอยู่ใช่ไหมฮะ
กบตุ๊กตา
มีลูกลูกลิงอยู่อยู่ข้างในนะครับ
มันก็กล้าพูด
ลูกลิงอยู่
เหรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน
มาเดี๋ยวทำให้แห้งให้
เดี๋ยวจับ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้คือ white ear marmoset
อ่า
white หรือ black วะ white อะ white white เนี่ย
หูขาวเหรอ
เออมันมีหูขาวหูดำ
เหรอ
แต่ว่าที่บ้านอะตัวที่บ้านไม่ชอบกัด
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ red hand ไง
นี่ red hand อ่ะ
red hand tamarin
โอ้ย
มานี่หน่อยนะจ๊ะ อย่ากัดกันได้ไหมอ่ะมันจะกัดกันอ่ะ
โอ้ยดู
ไม่กัดเลย
แอแอแอพวกนี้ยังกินนมอยู่ใช่ไหมฮะ
โอ้โหโอ้โหขึ้นกันบันเทิงเลย
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยอมดูดิอมนิ้ว น้องน่ารักอะเหมือนคนเลย
นี่นี่ดู red hand red hand red hand ผมเลี้ยงอยู่ลูกรักผมนะ
มันเป็น tamarin ปะ
tamarin แต่อันเนี้ย marmoset
โมเสส
เฮ้ยช่วยหน่อยสิ
อืมไม่กล้าจับไม่เคยจับลูกลิงอ่ะ
โอ้ย
กลัวทำของเขาร่วง
มานี่มานี่ช่วยหน่อยเอามันลงไปหน่อย
อ่า
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกใครนะว่าเราเลี้ยงลิงอยู่ที่บ้าน ไม่กลัวมันเจ็บมันตัวมันเล็ก
ลิงกระรอกนี่ตัวเท่าไหร่ฮะกี่หมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถามชาย ดูดิเจ้าของร้านแต่ให้กูมาพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ลิงกระรอกเก้าหมื่นครับ
อ่า
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวพูดเท่าไหร่
ตัวผู้แปดหมื่นครับ
เออขอบใจมากนะเอ
อ่า
อ
tamarin เท่าไหร่ครับ red hand
เรดแนนไม่ได้ขายครับ
อ๋อไม่ขาย
เจ้าของหลงมาก
เคโลอ่ะ
เออเคโรโรเท่าไหร่ครับ
ตัวไหน
งง
เคโรโรเนี่ยนะ
ตัวเขียวๆอ่ะตัวเขียวอ่ะ
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะพูดถึงมันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
มันน่ารักผมโคตรชอบเลยลิงกระรอกอ่ะ
แต่ว่า
เคย
ผมเลี้ยงตรงนี้อยู่
เฮ้ยดูนี่นี่ดูดิ
เออ เหมือนเด็กเลยนะ
เหมือนเด็กเลย ไม่ดูหน้า ตอนเล็กๆมันอาจจะเหมือนเอเลี่ยนหน่อยนะฮะ
แต่ผมชอบ tamarin เนี่ย red hand ที่สุดแล้ว
มียังอ่ะ
มีแล้ว
ดีแต่วันหลังมาโชว์หน่อยดิ
ก็ก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะทำคลิปเดี๋ยวรอเจฟฟอยมาก่อนเนี่ย
อ๋อเจฟอยเจฟอยนี่คือใครเจฟคล้ายๆเจไฝไหม
เจฟฟอย <laughs> เจฟฟอยเดี๋ยวเจฟฟอยมาเดี๋ยวจะทำคลิปรวมกันแบบสี่ตัวสี่ชนิดเลย
อ๋อ เจฟอยเจฟอย
เจฟฟอยเจฟฟอย ฉี่
อ่ะไปดูข้างนอกมีตัวอะไรบ้างมีอยู่ก็หน้าเผือกด้วย
ไป
มีเต่าญี่ปุ่นเผือกด้วย
ไอ้นี่ไง โคติใช่ไหม
โคติ
ตัวใหญ่
อ่าโคติตัวเท่าไหร่ฮะ คู่ละสามแสนสองอะพี่เชนซื้อให้หน่อยดิ
สามแสนสอง
เดี๋ยวจะให้จะให้เกียรติพี่เชนตั้งชื่อให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอด
ให้ให้ให้ตั้งชื่อยันลูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าไตออกไปให้
เอาเดี๋ยวผ่าไตเลยขายไตเลยเหรอ ปกติสามแสนสองนะครับคู่หนึ่ง เนี่ยผมดูสารคดีเมืองนอกอะคนป่าเดินมันจับกินน่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเรียกไอ้เจ้าของมันก่อนแป๊บนึงนะ
นี่คิดถึงก้อยเลยก้อยชอบเรียกรักคุณ ขอขอมือ เนี่ยดู เอ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
้ย พี่เชนดูนี่
อ่า
เฮ้ยมันจะเปิดเฮ้ยมันจะเปิด
เออ Prison Prison Break ด้วยเนี่ย
มันรู้นะเนี่ย มันรู้นะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่อ้นใช่ไหม
ไหน ใช่เฮ้ยใช่เปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะ
ใช่อ้นไหม
ทำไม เอ๊ะไม่ใช่วะ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยคือตัวอะไร
ไม่ใช่ อีเห็นเผือก
เห็นเผือก
yes เลี้ยงแล้วโคตรหลงเลย
พี่นนท์เลี้ยงอยู่นี่
ใช่โคตรน่ารักเลยคือแบบคือ เมื่อเช้าดูรูปมันเวลามันเล่นเนี่ย
อืม
ยังเศร้าเลยว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเองไม่อยู่เนี่ยร้องไห้ตายเลยอะเศร้าตั้งแต่ตอนมันอยู่แล้วนะ <laughs> เออ
<laughs> แม่งเริ่มเป็นซึมเศร้าเล็กๆแล้วล่ะดูตรง
เออเริ่มเป็นซึมเศร้าแล้วแบบเฮ้ยมันแบบรักมันอะ
อันนี้ก็ ร้านนี้ก็มาดูกันได้นะครับ
เนี่ยนี่ก็อีเห็น สีแบบเป็นสีแปลกนะครับ รักคุณอันนี้ก็มีตังค์อาจจะเลี้ยงนะนี่ดูดิ
มันดื้อเกินไปอ่ะ
มือนิ่งเลยอ่ะมันมันดีพี่เชน เออเขาก็บอกอยู่นะห้ามเอานิ้วแหย่นะแต่อันนี้ไม่เป็นไรเรามีตัวเรามีตัวเบ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมัน
เรามีตัวเบ่งแล้ว
มัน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 เอามือออกมาให้เราแหย่เอง
ใช่อันนี้เราไม่ได้แหย่นะเราไม่ได้แหย่น้อง
โอ้ย แม่งควรเล็บอ่ะ
เขาดูหน้าตาด้วยเขาดูหน้าตาน้อง น้องนี่น้องแตะเฉยๆเห็นไหมลูกสอนไม่ฟังเหรอฮะสอนว่าไงฮะ
สมอยายจับมือคนอื่นเขา
อ๋ออย่าจับมือคนอื่น
เออ
น่ารักมากอันนี้เป็นสีอะไรฮะ
สีน้ำหมอพี่
สี normal เลย normal นี่สตาร์ทเท่าไหร่ฮะ
เอ้าคู่สามหมื่นไงสามหมื่นห้าพี่
อายาราคาน่ารักมากๆเลย
วันนี้ดูอารมณ์ไม่ค่อยโอเคนะ
ใช่
เราอะ
โอเค
ไม่กูดูกูรู้ มึงต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มี
อันนี้เป็นอีเห็นหรือเปล่าเป็นสี
นี่เห็นพี่ สีแพลตินัมครับ
แพลตินัม
แล้วอีไม่เห็นเป็นยังไง
ครับ นี่พี่
เริ่มจากสี normal มามันเป็นสีอะไรครับจะขยับจาก normal ขึ้นมาเลย
ตัวไหนครับพี่แรคคูนเหรอ
ไม่ไม่เนี่ยอีเห็นอะ
มันแล้วแต่นะพี่ปกติส่วนมากก็ ขยับจาก normal มาก็เป็นพวกแพลตินัมเนี่ยครับที่ที่ที่พอรู้นะแล้วก็
แพลตินัมเลย
ไอ้พวก leucistic เนี่ยครับสีขาว
leucistic
ครับ
พวกตาดำปะหรือตาฟ้า
ใช่ ตาตาดำครับพี่
ตาดำ
แล้วก็มีชนิดหนึ่งก็เป็นตาแดง ครับแต่ตาแดงผมไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่
อ๋อ ครับอันนี้ก็มันถึงแสนยัง
ไม่ถึงพี่เดี๋ยวนี้ถูกแล้วครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนแพงกว่านี้นะแต่ที่ร้านผมขายอยู่สามหมื่นตัวผู้นะ
เอามา อ๋อ เนี่ยนะ
ใช่ตัวผู้สามหมื่นตัวเมียสามหมื่นห้า
อ๋ออุ้ยลงราคา
ครับ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงบางทีตัวตัวเมียก็อาจจะขยับไปสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้ครับครับ
ครับ เมื่อกี้พี่เชียนถามตัวนี้ตัวอะไรอันนี้มันไม่ใช่อ้น
ไม่ใช่อ้นนะพี่
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
เป็นคอยปูครับ
คอยปู
เป็นใช่ครับบ้านบ้านเราเรียกนาคนาคหญ้า
นาคหญ้า
ครับ
คอยปู
แต่ไม่ใช่สัตว์ไทยใช่ไหม
ไม่ใช่สัตว์ไทยพี่
นาคหญ้า
นี่เกิดแถบพวกบราซิลตอนใต้
อ๋ออยู่บราซิล
อุรุกวัยอะไรประมาณนี้ครับ
คล้ายๆกับพวกไอ้ไอ้นั่นว่ะมันจะใหญ่เท่ากับไอ้นั่นว่ะไอ้อะไรนะ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
เล็กกว่า
เล็กกว่าทำไมต้องเรียกว่านาคหญ้ามันกินหญ้าเหรอ
ไม่รู้นะพี่
มันกินอะไรอ่ะ
อาหารเม็ด
กินหญ้าเหมือนกันกินเหมือนคาปิบาร่าเดะเลย
อ๋อ
ครับ
คุณรู้ไหม
ไม่ขูดพี่อยู่เหมือนคาปิบาร่าเดะเลย
อยู่เหมือนคาปิบาร่าเขามีพังผืดเอาไว้
ครับ
เออ
น้ำ
ใช่ใช่
เออมันดูเหมือนมีข้างหลัง
เป็นหนูน้ำเหมือนกันพี่
ยี่หนูน้ำ
ครับ
ราคาแรงไหมครับ
ตัวนี้หมื่นห้าครับ
ป๊าด
เป็นเผือกนะครับแต่ว่า ตัวเดี๋ยวมันจะผัดผิวเป็นสีขาวเลย
ผัดผิวเป็นสีขาวโอ้อย่างนี้พี่เชนชอบ
ใช่ เนี่ยมันจะเริ่มขาวแล้วเห็นไหม
ครับ
อ่า
มันใหญ่เท่าแรคคูนได้ไหม
สิบโลพี่หนักสุด
สิบโล
ครับ
ป๊าด น่าพอนะพี่เชน จริงน่าทำนะ
น่ารักนะ
น่าทำน่าทำแล้วพรุ่งนี้เขาเลี้ยงเชื่องไหม
เชื่องพี่แต่อันนี้มันไม่ค่อยได้เล่นกับมันไง
อ่า
ตอนแรกมีอยู่สองคู่
ครับ
แต่สองคู่นั้นขายไปแล้วขายไปเป็นคู่อันนี้มันเหลือเศษตัวผู้ไง
อ่า
มันก็เลยไม่ไป
เฮ้ยน่าทำ
ครับ
เออจะถามหน่อยไอ้ลิงเนี่ย
บอกเลย
ไอ้ลิงเนี่ยมันคือ อันนั้น red tail อันนี้ก็
ลิงอะไร ใช่ไหม
red tail ป่ะ
นี่เดบาซ่า
ชื่ออะไรนะ
เดบาซ่า
เดปซ่า
เดปซ่าเห็นไหมบอกแล้ว
เดปซ่า
เรียกออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดปซ่าแต่อันเนี้ยอันนี้
เดปซ่า
red tail ถูกป่ะ
นี่นี่ อันนั้น red tail พี่
และโมนานี่คืออะไร
ตรงนั้นไม่รู้
โมนาหน้ามันคล้ายๆ red tail อ่ะ
เออว่าเหมือน red tail เออผมก็คิดอยู่นะ
เหมือนนะ
red tail ว่ะ
เนี่ยผมอ่าน อ่านออกเสียงไม่ถูกหรือเปล่าไม่รู้
บลาซา
เดซ่าเออ
ดิบาซา เฮ้ยคือตัวนี้เหรอ
เดปซ่า
ตัวนี้พี่อันนี้มันยังเด็กอยู่
อ๋อมันเด็กอยู่
ครับ
เอาไปว่ามันใหญ่อะดิแปลว่าออกใหญ่อะดิ
อันนี้อันนี้แก่
ใช่พี่
ดิบาซา
แต่เท่นะ
เอ
น่ารักนะนิสัยดีมาก
แล้วดูฉลาดด้วย
มันจะออกกวนๆประสาทหน่อย บางทีเราให้ อาหารไปสองถ้วยใช่ไหม
ครับ
มันจะเอาถ้วยหนึ่งทิ้ง
เอา
มันจะเทมันจะเทลงพื้นเลย เสร็จทีนี้มันจะเอาเอาถ้วยที่มันเทลงพื้นอ่ะมาครอบหัว
เฮ้ย
จริงแล้วก็แล้วก็จะวิ่งเก็บเศษกิน
เฮ้ย มันเหงามันเหงาเลยดูแล้ว
กวนตีนนะ
ดูดูหน้ามันหน้ามันกวนกวนกวนประสาทนะ
เหรอ ในตระกูลลิงพวกเนี้ยตัวไหนนิสัยดีสุดในตระกูลพวก ลิง กระรอก
red red hand red hand
ผมว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ตัวด้วย
ออกเป็นนิสัยแต่ละตัว
ครับแต่ส่วนตัวผมชอบ red hand tamarin tamarin มาก
เพราะ
โอเค
ชอบเพราะ
สปีชีส์เดียวกัน
ผมว่ามัน มันกัดไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่
อ๋อ
แต่อย่าง marmoset นี่เล็กๆนี่เจ็บนะ
เลือดเลือด
นี่ไง
ครับ
นี่ไงเนี่ย marmoset marmoset เนี่ย
อื มเคี้ยวมาเล็ก
ใช่พี่
อ๋อเอ้านี่ลิงเขาร้องอย่างนี้เหรอฮะ
marmoset โดนมา นี่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
อ๋อที่ที่บอกว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงแน่ วันนี้มึงดูเครียดจริงๆนะชาย
ไม่
กูรู้สึกได้จริงๆนะ
เพิ่งมาถึง
ไม่คนดูเครียดง่ายมากเลย
อัลไบโนนะครับอัลไบโน
ไออันนั้นพี่เข้าไปถ่ายมาละ
ต้องมาดูยังพี่
เข้ามาแล้วรอ รอเราอ่ะพอดีอ่ะ
อ๋อ ช่วงนี้งานเยอะ
ทำไมต้องสต็อกเครื่องดื่มชูกำลังขนาดนี้ฮะ
อันนี้ของลูกน้องครับ
อ๋อเขาลูกน้อง
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้หยอดให้ลิงอะไรให้คึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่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 อันนี้ของของคน
อ๋อ ผมเห็นนี่กระโดดไม่หยุดเลยนะ อ๋อของคนนะ น่ารักน่ารัก
หน่วยหน่วยเสบียง
อันนี้เราต้องมีอบเขาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ตัวเล็กครับ
ยังเล็ก red hand เนี่ยปกติขายตั้งแต่ไซส์นี้หรือว่าเริ่มในไซส์นี้ครับ
ไม่ครับไซส์ ไซส์สองอาทิตย์ขึ้นไปครับพี่
สองอาทิตย์ขึ้นไป
ใช่ใช่อันเนี้ยเดือนกว่าๆอันนั้นสองเดือนตัวในสุดเลยครับ
ฮะ และเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้เมื่อวาน
คลอดเมื่อวาน
ใช่
อ๋ออันนี้คือสองอาทิตย์
ใช่ครับ
โตไวนะ
คอมมิเลียน
แต่พวกนี้กัดเจ็บใช่ไหมเขี้ยวเล็กๆเอาเรื่อง
ตรงนี้เอาเรื่องอยู่ แล้วแต่ตัวด้วยนะนี้ตัวนี้กัดไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บ
ที่กัดแบบกัดเล่นหรือเขากัดกัดดุ
มันกัดมันเขี้ยวเรา
อ๋อกัดมันเขี้ยว
มันเดินเดินอยู่มันก็งับเลย
เหรอ
มันเดินเดินอยู่บนตัวมันเดินมางับเลย
อ๋อแต่พวกนั้นกัดไม่เจ็บ แล้วลิงกระรอกล่ะ
ลิงกระรอกไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
ใช่
โอ้ยน่ารักอะอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเดือนได้ยัง
อันนี้อันนี้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง
แต่แต่แต่ชอบไอ้สองตัวเนี้ย
เออสวยสวย red hand
อันนี้อันนี้เดือน เดือนนี้เดือนกว่า
เนี่ยเนี่ยจะกัดละจะกัดละ
เออมันเขี้ยวเหรอ
ๆมันเขี้ยวเรา
แทะ แล้วอยู่กับแม่เขากัดแม่ไหมเนี่ย
แม่ไม่กัดครับ
และไออาการหมันเขี้ยวเนี่ยยันโตไหม
แล้วแต่ตัวนะ
แล้วแต่ตัวด้วย
ครับไอ้นี่ไอ้ตัวเนี้ยก็นิสัยอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็นิสัยอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
แต่ชอบตัวนี้ที่สุดแล้ว ชอบที่สุดแหละอุ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันสนพี่
มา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 
ไอ้ตัวนี้จะดื้อกว่าตัวนี้
อื
เอาไปเข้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 าไป
ม เออลิงลิงก็น่าเลี้ยงนะ
เข้าไป
อันนั้นนั่นนั่น
ช่วยช่วยกูหน่อย
มาลงมา
คือเวลาจับเนี่ยเวลาไปยื้อมันทีไรนะมันจะกัด ขัดใจมันไม่ได้
นั่นนั่นนั่นไม่ แต่มันก็มันดีนะ
ไอ้ตัวนี้น่ารักน่ารักมาก
นี่น่ารัก
ดูดนิ้วดูดิ
ใช่
เด็กอมแก๊งเด็กอมมือ
ดูดนิ้ว
แค่ใกล้อมมือ
แล้วคนอื่นเขามีลูกกันปีนี้หมดเลยทำไมชายถึงไม่มี
ไม่มีพี่
อยู่ๆเปลี่ยนเรื่องซะงั้น ลิงพวกเนี้ยถ้าสมมติเราซื้อไปแล้วเวลาออกลูกเนี่ยมันสองปีได้ไหม
น่ารักนะ สองปีนะพี่
ประมาณสองปี
ใช่สองปีขึ้นไป
โอ้โหดูกระโดดอ้าวบันเทิงฮะก็คือหลับไหม
หลับพี่หากินตอนเช้า
เหมือนเหมือนคนนะ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนที่เห็น
ไม่เหมือนที่อีเห็นในตอนกลางคืนจะหากิน
ที่เห็นผมเลี้ยง
ตอนเช้าจะนอน
ผมเลี้ยงที่บ้านในห้องอ่ะกลางคืนเราก็จะหลับ
อืม
มันก็จะเล่น
อืม
โอ้โหบันเทิง
เอ็กโซโทเปียสาขาใหม่นะครับขายสัตว์ mammal อยู่ตรงข้ามร้านเดิมครับ
มองไม่เห็นแล้ว
นะครับ อยู่ตรงข้ามร้านเดิมเลยครับนะครับลองแวะๆเข้ามาดูถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นลิงลิงมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อคุณภาพเนาะ
อืม
คุณภาพเอ่ยมีการการันตีเอ่ยแล้วก็มีเจ้าของที่ ให้ความปรึกษาได้ตลอดเวลา
ดี
<laughs> โอเคไปแล้ว
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันๆจะมาปวดใหม่นะครับ
ครับพี่เชิญครับ
อ่า
เดี๋ยวร้านร้านกระต่ายอยู่ด้านนี้ป่ะ
ใช่ไปเรื่อยๆ ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็ไปได้
เอาแล้วแต่แล้วแต่
ไปได้หมด นะครับ เป็นเต่าอีกหนึ่งชนิดที่น่าเลี้ยงนะ โคตรเท่อะ อันนี้เต่าอะไรฮะเนี่ย
ชาโคครับ
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นใช่
โอ้ชาโคอ๋อโตมาเป็นอย่างนี้เคยเห็นแต่ตอนเด็กๆอ๋อ
ไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ล
โหชาโคน่ารัก
เดี๋ยวมึงไปร้านกูอยู่ใช่ไหม
ตาดำปิ๊ดปีเลยนะครับทุกท่าน
กูเดินตามไปแป๊บนึง
โคตรเท่อะ ชาโค นี่เราชอบเธอ เดี๋ยววันหลังเราจะมาจัดแต่เราชอบหน้าขีด หน้าขีดมันจะราคาสูงกว่านิดนึงใช่ไหม
หนึ่งครับ
หน้าจุดเท่าไหร่ครับ
หน้าจุดหกพันห้า
แล้วถ้าหน้าขีด
ประมาณหมื่นกว่าบาท
ประมาณหมื่นกว่าบาทเออ น่ารัก อยากเลี้ยงอ่ะพี่เจน
หืม
อยากเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปฝันดูเลขก่อนขอบคุณนะครับ นี่ Exotic Life นะครับผมเมื่อก่อน New Year เราก็มาซื้อร้านนี่นะ ถ้าสมมุติว่ามันตัด
มันมีร้านกระต่ายในมิกด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้ครับ
ไม่มีหรอ
ถ้าสมมุติว่ามันตัดไปทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับแบตหมดนะพูดไว้ก่อนเลย
โอ้
นี่ใจแอน
โหตัวเบลเลอร์เลย
ใหญ่กว่าแมวที่บ้านอีกนี่
ไม่มันกินแมวแมวบ้านพี่นนท์ได้อะ
กินได้เลย น่ารักอะของผมสีขาว อุ้ยอ้วนตุ๊บเลยน้องหน้าสั้นๆเออ
คนกำลังข้างกระต่ายอะไรมันก็น่ารักไปหมดละ
เออกำลังอ่ะพี่ป๊อปอยู่ปะเนี่ยพี่ป๊อปไม่อยู่ ชอบอ่ะเอ๊ะมันมันมีร้านไหนอีกเนาะ
บูลด็อกบูลด็อกชอบชอบ
มันมีร้านไหนอีกเนาะเอ้ยจริงๆก็น่าเข้าไปดูนะ ขอดูส่องๆหน่อยเกรงใจเขา อูกระต่ายยักษ์ เบลอปึบเลยจ้ะ น้องตาแดงสวยๆ
สวัสดีค่ะหาอะไรก็ถ่ายได้นะคะ
ครับ น้องสวยๆ
ทำไม
อืมครับ
พี่ดอน ทำไมเขาต้องไว้อย่างนี้ด้วยยาก มันจะไม่หก
อ้าวถามพี่เขาทำไมต้องเอาไว้อย่างนี้ครับย่า
ก็บอกว่าถามได้นะ
อ๋อ
ก็พี่โยถามได้นะ
ก็เอาไว้กินไงมันไม่ต้องแบบว่าวางๆให้เละเทะไง เป็นบอลไงใส่ไว้นะน้องก็จะขึ้นมาแล้วกินกินกินเหมือนเป็นที่ใส่เหมือนถ้วยอาหารนะแต่ถ้าอยู่ข้างล่างน้องก็จะเหยียบไปเหยียบมาฉี่รถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเอาไว้ในนี้ไม่ได้เหรอถ้วย
กระจาย
เหรอ
คุย คุยเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นอยู่ข้างบนก็คือสดใหม่
คืออย่างนี้ดีกว่า อ่า
อยู่บนสูงอยู่ข้างล่างน้องชอบไปฉี่ ชอบเหยียบชอบฉี่มันก็เลยจะไม่ไม่ได้สะอาด
อย่างนี้ ถ้าเป็นให้ prairie dog ได้ไหม
ได้นะ
prairie dog แบบนี้
ได้นะ
เป็นหญ้าใช่ไหม
ที่บ้านผมก็ใช้อย่างนี้นะให้อย่างนี้นะ
prairie dog อ่ะ
ใช่ซื้อเลยไหม
เออซื้อซื้อซื้อ
เนี่ยมันไม่รู้อยู่ที่ไหนมีขายเปล่า
ถามถามถามเขาได้ไหม <coughs> เอวน้องอยู่ตรงไหน
ดูนิ่งเป็นตุ๊กตา
ไม่เอวเอวน้องอยู่ตรงไหน
มันเป็นต้นแบบเฟอร์บี้ใช่ไหมพี่เชน
เฟอร์บี้ไอตุ๊กตานั่นนะ
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นต้นแบบเฟอร์บี้นะชินชิล่าเนี่ย
น่าจะใช่
น่ารัก
แล้วก็ซิล่ามีต้นแบบมาจากอะไร
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ดิต้นแบบจากสัตว์ชนิดไหน
วรนุช
ไม่ใช่
ไม่ใช่วรนุชเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ไออีกัวน่าเกาะ
อ๋อ
ที่มันอยู่ในทะเลอ่ะ นั่นอะเป็นต้นแบบ
ใช่ใช่ ชินบอลเมื่อกี้ตาไม่ดีไปไอ้ชนะบอล
เขา
อ๋อชินบอลนะครับผม
<laughs> ชนะดอก อ่ะหมวยมีแค่
อ๋อนี่ชินชิล่าทั้งหมดเลย
มีกระต่ายด้วยใช่ไหม
อ๋อมีน้องก็
ใช่กระต่ายแล้วก็หนูแกสบี้
อ่า
ผมผมซื้อชินชินชิล่าที่นี่แหละที่ได้ลูกไป
เหรอ ได้ลูกด้วย
อ๋อได้ลูกแล้วด้วย
ได้ลูกแล้ว
อ๋อดีใจด้วยนะครับ
สุดยอด
ครับ
แล้วลูกไปไหนฮะ
ลูกมันไม่ยอมเลี้ยงตัวหนึ่ง
อ้าว
มันไม่ยอมเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วเราก็เลยจับมา feed feed ไป feed พอ
เดี๋ยว
feed เสร็จปุ๊บ feed เสร็จปุ๊บเราก็เอาเข้า
ฟีดแล้วไปฟีด
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็เอาไปเอาไปเอาไปรวมกับแม่มันแล้วพอถึงเวลาเราก็เอาออกมาป้อน ได้ได้ไม่กี่วันก็ไปเลย หลับไปเลย
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งรอดใช่ไหม
รอดแข็งแรงมากอันนั้นแม่มันแบบอยู่ด้วยตลอดเวลา
สัตว์ อันนั้นน่าจะโดนพี่น้องเขาตัวที่แข็งแรงอ่ะบล็อกนมเพราะชินชิล่ามันชอบแย่งนมกัน
อ่า ใช่ประมาณนั้น
อ๋อมีแย่งกันด้วย
มันเลยเพาะพันธุ์ยากครับเพราะว่ามันชอบตีกันแย่งนม
ครับผม
ต้องป้อนช่วย
ถ้าถ้าลูกมากกว่าหนึ่งตัวครับอาจจะอาจจะต้องช่วยแต่ปกติแล้วจริงๆนมชินชิล่ามันไหลสองเต้าเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดออกมาสามอ่ะจะยิ่งหนักเลยเพราะว่า
เขามีแค่สองเต้าเหรอ
ใช่ไหลจริงแค่สองเต้าครับลูกมันก็เลยจะชอบตีกันแย่งนม
หลายจริงสองเต้า อืมนี่พี่น้อง
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ เลยแบบตายไปตัวหนึ่งแล้วตายตายตัวสวยด้วยไงประเด็น
ล่ะแล้วมีอีกไหม โผล่มาอีกไหม
ไม่
ยัง
ยัง มันมันออกลูกปีละครั้งใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อันนี้สีอะไรอะ
เหมือนอาคาเดโล
สี white face
สี white fresh นะครับ น่ารัก
ตัวละห้าพันห้านะคะที่ร้านเจนซู
นี่มาได้เลยอายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะเพิ่งหย่านม
เจ้าของอ่ะ
โอ้ยเจ้าของอย่าถามอายุเลยค่ะ
อุ้ย <laughs> อย่าถามอายุใช่ไหม น่ารักนะครับห้าพันห้ามาได้เลย
ใช่
น่าจะประมาณนี้สรุปเราไปดูกระต่ายไม่มีตามที่เราชอบเลยอ่ะ
ครับ อืม
ร้านมันก็ไม่ได้มีเยอะครับ
น้อยๆนะ
ตอนแรกที่เรามาดูอยากจะมาดูฮอลแลนด์ไง ฮอลแลนด์หลอบมันน่ารักน่ารักเอาไปเข้าคู่กับที่บ้านนะครับเดี๋ยววันหลังเรามาดูใหม่แล้วกัน ก็ยัง
โชเดะ
ตอนนี้มันเย็นแล้วจริงๆวันนี้มันมีตลาดปลานะแต่ถ้าไปถ่ายก็น่าจะแบบว่า
เห็นเห็นเขากำลังเก็บถุง
ใช่กำลังเก็บเลย เจอกันใหม่แล้วกันเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพามาอัปเดตจตุจักรยังมีอะไรดีๆอีกเยอะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ